สวัสดีจ้าเพื่อนทุกคน พาทัวร์พามาดูดอกไม้ ดอกสีเหลือง ตอนนี้ยังไม่มีแดดนะทุกคน นี่พาเที่ยว นี่เลย ถ้าเกิดว่ามันมีแดดมันจะสวยงามมากเลยจ้ะทุกคน นี่ แต่ว่ามันไม่มีแดด เดี๋ยวพาทัวร์รอให้แดดมาก่อนเนาะ มาสัก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ค่ะแดดมาแล้วเหลืองอร่าม ตรงนี้มันจะเป็นที่สวยที่สุด ในหมู่บ้านของพาทัวร์เองนะ นี่ ดอกสีเหลืองๆอยู่ในรั้ว ตอนนี้มันก็เริ่ม ไม่ว่าจะที่ไหนมันก็เริ่มมีเนี่ย อันนี้บ้าน ข้างๆ อันนี้ดอกสีเหลืองนะทุกคน มันจะมีทั่วไปตอนนี้ แล้วก็จะมีดอกสีขาว เดี๋ยวมาดูใกล้ๆว่าดอกมันเป็นแบบไหน ดอกมันสวยมากๆเลย นี่จ้ะ ดอกมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ดอกมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ สวยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงพาไปดูอีก นี่ สวยไหมจ๊ะทุกคน ถ้าแบบว่าเป็นดอกไม้ ถ้าแบบว่ามันจะเหลือง ถ้าแบบ เขาเรียกอะไรนะ จะพูดอะไรอ่ะ อันนี้ดูเหมือนไม่ค่อยสว่างเนาะเพื่อนๆว่าไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่นี่นี่ นี่ ถ้าท้องฟ้าเป็นสีฟ้าน่ะ มันจะแบบไอ้นี่มากอารามกว่านี้นะทุกคน เนี่ย เดี๋ยว นี่เหลืองแบบนี้เลย จริงๆแล้วเหลืองอย่างนี้เลยทุกคน แดดเริ่มไม่มีอีกแล้ว เติมแต่งสีให้ นี่ ดอกสวย อันนี้ดอกสีเหลืองนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูดอกสีขาว แดดมาแล้วนี่ ถ้าแดดมาจะเหลืองอาราม บ้านหลังนี้เขาจะเยอะเยอะของเขาทุกปี ก็จะเป็นรั้วบ้านเขาแล้วก็ดอกไม้ นี่ นะลมด้วยวันนี้จ้ะทุกคน พามาชมสวยๆงามๆ เดี๋ยวเราจะพาไปชมดอกสีขาวนะ บ้านหลังนี้สวยนะเพื่อนๆมีทั้งดอกสีขาวดอกสีเหลือง อันนี้บริเวณใกล้หมู่บ้านของพาทัวร์เองนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะไปอีกเนาะแต่อันนี้มันดอกยังไม่เยอะดอกสีขาวแบบนี้ เดี๋ยวพาทัวร์พาไปดูใกล้ๆ มันเป็นดอกสีขาวๆ เนาะไปไหนแล้วทุกคน นี่จ้ะดอกมันจะเป็นแบบนี้ ดอกมันจะเป็นแบบนี้ แล้วดอกสีเหลืองก็จะเป็นแบบนี้ นี่ดอกสีเหลือง นี่ มันก็เลยเป็นดอกขาวเหลืองเลย นี่ ตรงนี้สีขาวตรงนี้สีเหลือง นี่ สวยๆนี่ สวยเนาะขาวเหลือง ตรงนั้นก็เป็นสีขาวตรงนั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้ดอกไม่เยอะดอกสีขาว ดอกที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ย ไม่เยอะเดี๋ยวเราไปดูเป็นต้นเลยเนาะ ลมก็แรงนะทุกคนเนี่ยดอกสีเหลืองๆจะมีทั่วไป นี่ นี่ดอกสีเหลือง ตัวก็จะพาปั่นจักรยานไป <laughs> อ้าว เขาไม่ให้ไปเหรอทุกคน ดูบรรยากาศเป็นไงทุกคน นู่น เหลืองเต็ม เหลืองเต็มทุ่งเลยนั่นไง นั่น นี่ค่ะ ถ้ามันเป็นสีขาวก็จะเหลืองเต็มทุ่งเลยเนี่ย อันนี้ รอบนอก รอบหม้อหมู่บ้านของพาทัวร์ ตอนนี้ไม่มีแดดนะคะทุกคน ไม่มีแดดเลย แต่ว่ามอง สวยไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มีแค่นิดๆหน่อยๆเองทุกคนมันร่วงหมดแน่ๆเลย เดี๋ยวพาทัวร์นี่จะพาไปเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย ที่พาทัวร์มาประจำ อ๋อร่วงหมดแล้วจ้า นี่ต้นนี้เลย อ๋อเขาตัดด้วยแหละทุกคน เนี่ยต้นนี้แหละ เดี๋ยวพาเธอจะพาไปดูฝั่งนู้น นี่จ้ะทุกคน ขาวเต็มต้น ขาวทุก ทางนู้นก็ขาวนู่นนะทุกคนนู้นทางนู้น อันนี้ก็เนี่ยเต็มต้นเลย ดอกมันสวยนะ สวยมากๆนะทุกคน มันจะเป็นสีขาวเลย เดี๋ยวมันจะร่วงมา มันจะเป็นพวงนี่ ต้นนั้นก็ใช่ นี่ สวยไหมทุกคน นี่ อันนี้ดูเป็นพุ่มนี่ นี่จ้ะ โอเคไหมทุกคนสวยเนาะ นี่ จักรยานพาทัวร์ก็จอดตรงนั้น ดอกไม้ก็สีขาว เดี๋ยวพาทัวร์ตั้งกล้องอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ให้ดูดอกไม้สีขาวเนาะ เดี๋ยวพาทัวร์ก็จะมีให้ดูอีก อันนี้ดอกไม้สีขาวๆ สีขาวๆนี่คือเต็มทุ่งเลยที่พาทัวร์บอกว่าเต็มทุ่งจริงๆ เต็มภูเขาเลยเดี๋ยวดู ทางโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ค่ะ ถ้าขาวก็ขาวเต็มนู่น บริเวณนั้นก็ขาว จะขาวหมดเลย บริเวณนี้ก็ขาว นี่ บริเวณนั้นก็ขาว แต่ว่ามันย้อนแสงนะเพื่อนๆ